ครับเดี๋ยวเราจะมาดู เริ่มดูเนาะเกี่ยวกับระบบจำนวน ว่าเราจะทำระบบจำนวนอะไรและพวกการดำเนินการบนจำนวนต่างๆเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ เราเริ่มต้นจากจำนวนที่ธรรมชาติที่สุดของเราเพราะเราสามารถนับได้เนาะ ก็คือเซตของจำนวนนับนะหนึ่งสองสามไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับโดยที่สมบัติสำคัญของจำนวนนับที่มันมีเนี่ยคือสิ่งที่เราเคยทำไปแล้วเนาะตอนเรียน Think Math ก็คือการ อุปนัยนะครับหรือ mathematical induction เนาะอ่ะอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมขอ ดูทฤษฎีบทนี้ก่อนมันดูน่ากลัวนะแต่มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ อุปนัยทางคณิตศาสตร์เนี่ยคือการบอกว่าถ้า เรามีเคสแรกที่เป็นจริง และเรารู้ว่าถ้าตัวนี้เป็นจริงแล้วตัวถัดไปต้องเป็นจริงแล้วมันต้องเป็นจริงทั้งหมดเลยเนาะอันนี้คือหลักการของมันที่จริงมันเป็นทฤษฎีบทนะครับ เขาบอกว่าอ่ะค่อยๆมาดูนะทฤษฎีบทที่หนึ่ง บอกว่าถ้าเรามี พี เอ็น นะครับเป็นประโยคเปิดอ่ะเอาตัวนี้ก่อน พี เอ็น เป็นประโยคเปิดหมายความว่าอะไร การที่ P จำได้ไหมตอนเราเรียนตรรกศาสตร์เนาะตอนม.ปลายมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าประพจน์ ใช่ไหมประพจน์เนี่ยคือการที่ประพจน์คือ proposition สามารถบอกได้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จอย่างเช่นสองเป็นจำนวนคู่ จำนวนเต็มคู่ จำนวนเต็มคู่แบบนี้คือประพจน์เพราะอะไรเราบอกได้ไหมว่าอันนี้เป็นจริงหรือเป็นเท็จ สองเป็นจำนวนเต็มคู่นี่เป็นจริงหรือเป็นเท็จครับ เป็นจริง ข้อความที่มันเป็นจริงเนี่ยหรือเป็นเท็จสามารถหาค่าความจริงได้เรียกว่าประพจน์ ประโยคเปิดใน n การวงเล็บ n แบบนี้หมายความว่า ในประโยคของเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า n n เนี่ยเหมือนเป็นตัวแปรให้เราใส่ค่าเข้าไป ตัวอย่าง n เป็นจำนวน เต็มคู่ ถามว่าถ้าเราบอกแค่ว่า n เป็นจำนวนเต็มคู่เราบอกได้ไหมว่ามันถูกหรือผิด บอกไม่ได้เพราะมันขึ้นกับ n ถูกไหมครับ ถ้า n เป็นหนึ่งอันนี้ผิดหรือถูก ถ้า n เป็นหนึ่งเราได้ว่าหนึ่ง เป็นจำนวนเต็มคู่ใช่ปะ เต็มคู่มีค่าความจริงว่าผิดนะครับซึ่งผิดถูกปะ พอเราเอาอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นตัวอย่างของประโยคเปิดเนาะคือรับตัวแปรเข้ามาแทนตัวแปรเข้าไปสามารถหาค่าความจริงได้เพื่อให้ได้ได้ประพจน์ที่สามารถหาค่าความจริงได้นะครับ เขาบอกว่าถ้าเรามีประโยคเปิดแบบนี้ที่มีเอกภพสัมพัทธ์เป็นจำนวนนับหมายความว่าเราจะเอาจำนวนนับใส่เข้าไป แล้วถ้าตัวแรกเมื่อหนึ่งใส่หนึ่งเข้าไปมันเป็นจริง แสดงว่าอันนี้ไม่ได้แล้วเนาะเพราะใส่เข้าไปมันผิดเนาะ แล้ว และนะครับและ สำหรับทุกจำนวนนับเลยถ้าจำนวนนับตัวนั้นจริงแล้วตัวถัดไปก็จริงด้วย อย่างเช่นอันนี้ผมจะบอกว่า ถ้าอันนี้เขาเรียกว่า ขั้นฐานเนาะ อันนี้คือขั้นอุปนัยใช่ไหมครับ อันนี้เราเจอตอน print math เนาะ ขั้นแรกเป็นจริงข้อที่สองถ้าจริงอันนึงแล้วอันถัดไปจริงด้วยแต่มันต้องใช้คำว่าถ้านะ อันนี้ถ้านะครับถ้า พี เค เป็นจริงหมายความว่าใส่ K เข้าไปในประโยคเปิดแล้วหาค่าความจริงของประพจน์นั้นต้องเป็นจริง แล้วตัวถัดไปก็คือใส่ K บวกหนึ่งซึ่งเป็นตัวถัดไปของ K ใช่ไหม K เข้าไป K บวกหนึ่งใส่เข้าไปก็จริงด้วยนะครับอันเนี้ย มันจะทำให้ได้ว่าประโยคเปิดนั้นเป็นจริงสำหรับทุก n เลย ใช่ไหมครับเราใช้การพิสูจน์เชิงอุปนัยพวกนี้เวลาพิสูจน์แบบอย่างเช่นอะไรนะ n น้อยกว่าสองกำลัง n สำหรับทุก n อย่างนี้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมอันนี้เราเรียนพิสูจน์ทางอุปนัยไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับคราวหน้าด้วยนะ คือ n เนี่ยมีคุณสมบัตินี้นะครับสมบัติสำคัญของ n คือมีจำนวนตัวดำเนินการการบวกก็มี การมีสมบัติอุปนัยทางคณิตศาสตร์นะครับ โอเคไหม ดังนั้นการพิสูจน์เกี่ยวกับจำนวนนับใช้อุปนัยได้ นะ ถัดมานะครับเรามีเซตของจำนวนอื่นๆเนาะคือมี Z มี Q มี R อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ ใน Z เราบวกลบคูณได้ใน Q เราบวกลบคูณหารได้เมื่อตัวหารไม่เป็นศูนย์อันนี้เรากล่าวมาเรียบร้อยใช่ไหมตอนที่เราเกริ่นไปนะครับผมขอไปเลยนะนี่คนมีชีตอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ สิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงในวันนี้เนาะ ก็คือสัจพจน์เชิงเชิงพีชคณิตนะครับมันเป็นสัจพจน์เพราะเราจะถือว่ามันเป็นจริง เราจะไม่ได้พิสูจน์อันนี้นะครับสัจพจน์ axiom เนี่ยเรารับไว้ว่าเป็นจริง สัจพจน์เชิงพีชคณิตอย่างที่บอกไว้เนาะพีชคณิตศึกษาโครงสร้างของการดำเนินการ เซตของจริง R เนี่ยมากับการดำเนินการสองแบบคือการบวกกับการคูณ การบวกกับการคูณต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะครับต้องนะหมายความว่ามันต้องสอดคล้องกับพวกนี้ และมันจะทำให้ R เนี่ยเป็น field นะครับอ่ะ ข้อแรกเขาบอกว่า อ่าค่อยๆดูนะ ถ้าเรา A กับ B ที่อยู่ในจำนวนจริงข้อแรกบอกว่าอะไรครับ ถ้าเรา A กับ B ที่เป็นจำนวนจริงมา A บวก B ต้องเป็นจำนวนจริงด้วย แสดงว่ามันไม่หายไปไหนเนาะเอาจำนวนจริงมาสองอันบวกกันก็ยังอยู่ในจำนวนจริง ไม่ได้ออกไปไหน ครับ ข้อสองข้อนี้นะครับเขาจะเรียกว่าสมบัติปิด ข้อสองนะครับเขาบอกว่าถ้าเอา A บวก B ก่อน แล้วค่อยไปบวก C มันจะมีค่าเท่ากับเอา B บวก C ก่อน แล้วค่อยเอาผลลัพธ์ไปบวก A อันนี้เราเรียกว่าสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มนะครับ ภาษาอังกฤษของ สมบัติปิดเนาะคือ closure property นะครับ หรือ closure เฉยๆก็ได้นะ คือมันอยู่ในนั้นนะครับ การเปลี่ยนกลุ่มนะครับ เรียกว่า associativity นะ associative นะครับ อันดับสาม เขาบอกว่ามันจะต้องมีตัวศูนย์ ที่ เอาตัวอะไรก็ตามอ่ะ ผมอยากจะเกริ่นอย่างนี้นิดนึงเนาะเราเรียนเรื่องการเรื่องตัวบ่งปริมาณในคณิตศาสตร์แล้วตอนติดแมทใช่ไหมมันมี for all กับ there exist ใช่ไหมครับ for all คือนี้ใช่ปะ for all แล้วก็ there exist อย่างนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือสำหรับทุกใช่ปะ อันนี้คือสำหรับบางใช่ไหมครับ อ่า สำหรับทุกคือต้องเป็นจริงสำหรับทุกตัวสำหรับบางคือมีหนึ่งตัวก็โอเคแล้วนะครับ ข้อสามบอกว่ามันจะมีสมาชิกหนึ่งตัวคือศูนย์ที่อยู่ใน R อันนี้ไม่ใช่ there exist บางเนาะอันนี้บอกเลยว่ามีศูนย์มีหนึ่งตัวนะครับ ที่ ทำให้มีคุณสมบัตินี้ว่า เอา A ไปบวกศูนย์เท่ากับศูนย์บวก A แล้วเท่ากับ A บวกตัวใดๆเท่ากับตัวมันเองนะครับสำหรับทุก A ใน R อันนี้คือ for all เนาะ อันนี้เป็นสิ่งที่เรามีเอกลักษณ์การบวกนะครับ ข้อถัดไปนะครับ ข้อนี้ต่างจากเมื่อกี้นะ ข้อ เอ สาม บอกว่ามีสมาชิกมาก่อน แสดงว่าศูนย์ต้องมีมาก่อนที่จะเลือก A ใน เอ สาม ข้อนี้ มีศูนย์ก่อนมี A ศูนย์มาก่อนแล้วใช้ศูนย์ตัวนั้นกับทุก A ข้อสี่ไม่เหมือนกัน ข้อสี่บอกว่าสำหรับทุก A แสดงว่าต้องมีอะไรมาก่อน สำหรับทุก A แสดงว่าสำหรับ A ใดๆที่เลือกมา จะต้องมีลบ A ที่อยู่ใน R ต้องมีจำนวนจริงลบ A นั่นหมายความว่าลบ A ตัวนี้ขึ้นกับว่าเราเลือกอะไรมาตอนแรก แต่ไม่ว่าเราเลือกอะไรมาตอนแรก มันต้องมีตัวนี้ถูกไหมอันนี้ for all มาก่อนแล้วจะ exist ไม่มานะครับสำหรับทุกถึงจะค่อยมี เลือกมาก่อนถึงจะค่อยมี นะ A บวกลบ A จะเท่ากับลบ A บวก A เท่ากับศูนย์ ลบ A มันเลยเรียกว่าเป็น inverse การบวกนะครับ ลบ A คือ inverse การบวกนะครับ ข้อห้าบอกว่าการบวกสลับที่ได้มีสมบัติการสลับที่นะ การสลับที่การบวกนะ เราจะเห็นได้ว่า พวกนี้ A หนึ่งถึง A ห้า เป็นสมบัติเกี่ยวกับการบวกนะครับ A มาจาก addition เนาะการบวก เซตถัดไปนะชุดถัดไปเป็น M นะครับ M มาจาก multiplication ครับการคูณ การคูณมีสมบัติอะไรบ้าง ข้อหนึ่งบอกว่าถ้าเราเลือก A กับ B มาที่อยู่จำนวนจริง A คูณ B อยู่ไหนครับ เป็นจำนวนจริงด้วยเนาะอันนี้เป็นสมบัติปิดการคูณนะครับ สมบัติปิดการคูณนะครับ สมบัติปิด การคูณ A คูณ B คูณ C อ่าโทษที A คูณ B ก่อนไปคูณ C ต้องมีค่าเท่ากับ A คูณกับผลลัพธ์ของ B คูณ C อันนี้ก็คือเป็นสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มการคูณนะครับ เปลี่ยนกลุ่ม การคูณ เอ็ม สาม นะครับคล้ายกับเมื่อกี้เลยเนาะมีสมาชิกหนึ่งในจำนวนมีสมาชิกที่ชื่อว่าหนึ่งก็คือมีเลขหนึ่งเนี่ยในจำนวนจริงแสดงว่ามีมาก่อนเนาะเลือกหนึ่งมาก่อน ซึ่งทำให้ข้างหลังเป็นจริงสำหรับทุก A แสดงว่าหนึ่งนี้ใช้สำหรับทุก A นะครับหนึ่งคูณ A เท่ากับ A คูณหนึ่งเท่ากับ A คูณอะไรได้ตัวนั้นนะอันนี้เป็นสมบัติพื้นฐานนะครับเราไม่ได้ ไม่ได้โฟกัสมากเนาะอันนี้เอกลักษณ์การคูณนะครับ เอกลักษณ์การคูณ ถัดมานะครับถ้า A ไม่เป็นศูนย์อ่ะค่อยๆดูนะ อันนี้ for all ขึ้นก่อนเหมือนกันนะครับสำหรับทุกขึ้นมาก่อน แสดงว่าสำหรับ A ใดๆที่ไม่ใช่ศูนย์การเขียนแบบนี้แสดงว่าเอา R แต่ว่าไม่เอาศูนย์ใช่ไหม ผลต่างของเซตนะครับ สำหรับทุก R จะมีหนึ่งตัวที่ชื่อว่า A inverse ที่เอา A ไปคูณกับ A inverse จะเท่ากับ A inverse คูณกับ A แล้วเท่ากับหนึ่ง ก็คือการเอา inverse ไปคูณต้องได้เอกลักษณ์กลับมาเหมือนเมื่อกี้มีศูนย์เป็นเอกลักษณ์การบวกเอาตัวอะไรไปบวกกับเอกลักษณ์การบวกต้องได้ศูนย์ต้องได้ ตัวเดิมกลับมานะครับ เออ โทษทีโทษทีเอาใหม่เมื่อกี้การบวกแล้วเรามีตัวเดิมบวกกับ inverse การบวกต้องบวกกันได้เอกลักษณ์การบวก อันนี้เรามี ตัว A คูณกับเอกลักษณ์การเอ่อคูณกับ inverse การคูณ ต้องได้เอกลักษณ์การคูณนะครับ อันนี้คือ inverse การคูณนะครับ พอถัดมาแค่บอกว่ามันสลับที่การคูณได้นะครับ แต่บวกกับลบมันไม่ได้อยู่แยกกันแบบสองโลกนะมันรวมกันด้วยสัจพจน์นี้นะครับสัจพจน์นี้บอกว่าถ้าเอา A คูณกับ B บวก C เท่ากับ A คูณ B แล้วก็บวกกับ B คูณ C นะครับอันนี้เรียกว่าสมบัติการแจกแจง การศึกษาสมบัติพวกนี้ที่มีเท่ากับเนี่ย ถือว่าเป็นสมบัติที่สำคัญในเชิงอัลจิบราเป็นเชิงพีชคณิตเนาะเขาต้องศึกษาว่ามันมีความจริงอะไรบ้างเนาะถ้าถ้าเราสมมุติสัจพจน์แบบนี้ทำให้เราเกิดโครงสร้างกำเนิดการแบบไหน อันนี้จะไม่ค่อยสำคัญกับ analysis นะครับอันนี้บอกมาเพราะมันจำเป็น analysis จะมาเดี๋ยวผมขอข้ามไปก่อนนะเดี๋ยวจะมาคุยกันต่อครั้งหน้านะครับ analysis เราจะเริ่ม ด้วยการดูเครื่องหมาย ที่มันไม่เท่ากัน Algebra เปรียบเทียบสิ่งที่เท่ากัน analysis จะเปรียบเทียบสิ่งที่ไม่เท่ากัน analysis จะดูน้อยกว่ามากกว่า ดังนั้นการศึกษา analysis จะเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งส่วนคือสิ่งที่เรียกว่าสัจพจน์อันดับ เมื่อกี้สัจพจน์แรกเนาะสัจพจน์ข้อแรกบอกว่าบวกลบคูณหารทำอะไรได้ แต่ข้อนี้บอกว่าแล้วบวกลบคูณหารมันเกี่ยวข้องอะไรกับการเปรียบเทียบนะครับ สัจพจน์ข้อแรกของสัจพจน์อันดับ เรียกว่ากฎไตรวิภาคหรือ trichotomy law เขาบอกว่าถ้าเอาตัวใดมาเทียบกับศูนย์แล้ว ถ้า A ไม่มากกว่าศูนย์ A ก็ต้องเท่ากับศูนย์อ่ะเอาใหม่ถ้า A เอาใหม่ ถ้าเอา A มาเทียบกับศูนย์มีความจริงได้แค่หนึ่งในสามข้อคือ A มากกว่าศูนย์ A เท่ากับศูนย์หรือว่าลบของ A ต้องมากกว่าศูนย์สังเกตว่าผมไม่ได้ใช้เครื่องหมายน้อยกว่าเลยถูกไหม ผมใช้เครื่องหมายมากกว่าเดียวเนาะยังไม่ได้นิยามมากน้อยกว่านะครับตอนนี้ยังไม่รู้ด้วยซ้ำจริงถ้าแบบ อยากจะเข้มข้นคณิตศาสตร์มากๆอาจจะมองว่าเครื่องหมายมากกว่าเป็นเครื่องหมายนามธรรมที่ไม่ได้หมายความถึงอะไรก็ได้แต่อันนี้เราไม่ต้องมองขนาดนั้นมองแค่มันมากกว่าตอนที่เราเรียนมปลายนี่แหละนะครับ A มากกว่าศูนย์ก็คือจำนวนบวกเนาะ ก็คือข้อแรกบอกว่าเป็นจำนวนบวกจำนวนศูนย์จำนวนลบโอเคครับ ข้อแรกคือกฎไตรวิภาค โอ สอง บอกว่าถ้า A มากกว่าศูนย์และ B มากกว่าศูนย์บวกกันก็ต้องได้มากกว่าศูนย์ด้วยเอาจำนวนบวกกันเอาจำนวนบวกบวกกันได้มากกว่าศูนย์ข้อสามบอกว่าจำนวนบวกคูณกันก็ต้องได้จำนวนบวกเหมือนกัน อันนี้เป็นสัจพจน์ที่เรียกว่าสัจพจน์อันดับนะครับเราจะเจอว่าสัจพจน์อันดับเนี่ย สมมุติแค่นี้เนาะแต่มันจะสามารถนิยาม น้อยกว่าได้มากกว่าเท่ากับได้นะครับแล้วเราจะพิสูจน์ ของพวกนี้ได้สิ่งที่เราเคยเรียนมาแล้วนะตอนประถมเลยนะครับเราจะมาพิสูจน์บางอย่างเนาะอันนี้ถือว่าเป็นส่วนที่ไม่ได้สำคัญมากนะครับ เออผมแนะนำคำนี้นะนี้เป็น เราอาจจะยังไม่เคยเจอผมไปเห็นว่าราชบัณฑิตเขานิยามคำว่าทิฏฐบทนะครับ ไม่ใช่ทฤษฎีบทเนาะแต่ว่ารากศัพท์เดียวกันนะครับ ทิฏฐะแปลว่า เห็นได้โดยมนุษย์หรือว่าทันตาเห็น นั้นทิฏฐบทของผมเนี่ยจะหมายถึงทฤษฎีบทที่มันมีขนาดเล็กแบบมองแป๊บก็น่าจะเป็นจริงใช่ไหม a กำลังสองมากกว่าเท่ากับศูนย์เนี่ย ก็ดูแล้วน่าจะเป็นจริงเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะพิสูจน์พวกนี้อย่างไรนะครับรอบหน้าเนาะแต่เราจะเห็นได้ว่าการที่เรา ตั้งสัจพจน์ พีชคณิตสัจพจน์อันดับเนี่ยทำให้เราเห็นจำนวนจริงแบบที่มันมีคุณสมบัติแบบนี้จริงๆแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูดถึงเลยเนาะเราบอกว่าจำนวนจริงมันมีสมบัติแบบนี้จำนวนจริงมีสมบัติแบบนี้แล้วจำนวนจริงคืออะไรนะครับการที่จะสร้างจำนวนจริงเนาะอยากรู้ว่าคืออะไรมันต้องสร้างใช่ไหม การจะสร้างจำนวนจริงเนี่ยมันจะต้องสร้างผ่านอะไรสินี่แหละแต่จะขอเกริ่นรอบนี้นะครับตอนจนถึงน่าจะท้ายรายวิชาเกือบท้ายรายวิชาเลยเนาะ เอ่อไม่ท้ายอาจจะก่อนไปอาจจะก่อนกลางภาคนะครับจะพูดถึงการสร้างจำนวนจริงต้องพูดถึงการ ลู่เข้าของระดับโคชีเนาะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตรงนั้นทีหลังกันนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้คาบแรกคิดว่ากินเวลานักศึกษามาเยอะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วัน พุธนะครับเดี๋ยวเริ่มจากชื่อวันพุธเลยนะครับโอเคเจอกันครับ